ถ้ามึงฆ่าคนหนึ่งคน มึงคือฆาตกร แต่ถ้ามึงฆ่าคน 6 ล้านคนด้วยการเซ็นเอกสารบนโต๊ะทำงาน มึงคือใคร นี่ไม่ใช่เรื่องของทหารคลั่งในสนามรบ แต่นี่คือเรื่องของไอ้เหี้ยที่ชื่ออดอล์ฟ Eichmann ชายที่ดูสุภาพ เรียบร้อย ใส่แว่นตาหนาเตอะ แต่แม่งคือสถาปนิกแห่งความตาย คนที่คำนวณตารางเดินรถไฟส่งชาวยิวไปตายในเตาเผา เหมือนคุมสต็อกสินค้า หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลง ไอ้เหี้ยนี่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งให้โลกตั้งคำถามว่า ความยุติธรรมมันมีจริงไหม หรือคนชั่วแม่งแค่เปลี่ยนชื่อแล้วไปเสวยสุขในอาร์เจนตินา วันนี้กูจะเล่าเรื่องการตามล่าที่ดาร์กที่สุด หักเหลี่ยมที่สุด และจบแบบน้ำตาซึมที่สุดให้มึงฟัง อดอล์ฟ Eichmann ไอปีศาจหน้าโต๊ะทำงาน มันไม่ได้ถือปืน แต่มันถือปากกา มันคือคนจัดการโลจิสติกของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ มันมองชีวิตคนเป็นแค่ตัวเลขในบัญชี อิสเซอร์ฮาเรล หัวหน้า Mossad ชายผู้บ้าคลั่งความยุติธรรม เขาบอกว่า ถ้าเราไม่ลากคอมันมาขึ้นศาล วิญญาณ 6 ล้านดวงจะไม่มีวันสงบ ริคาโด เคลเมนต์ ชื่อปลอมของ Eichmann ในอาร์เจนตินา ทำงานเป็นพนักงานโรงงาน Mercedes-Benz ใช้ชีวิตเงียบๆ เหมือนลุงแก่ๆ ทั่วไป จุดพลิกเกมที่ 1 ความบังเอิญที่โคตรดาร์ก เชื่อไหมว่าจุดเริ่มต้นมาจากความรักของเด็กวัยรุ่น ลูกชาย Eichmann ดันไปจีบลูกสาวของชาวยิวตาบอดคนหนึ่งในอาร์เจนตินา แล้วไอเด็กเวรนี่ ดันไปโม้ว่าพ่อผมเคยเป็นทหารนาซีระดับสูง ชาวยิวคนนั้นเอะใจ ส่งข่าวให้ Mossad เกมจึงเริ่มขึ้น จุดพลิกเกมที่ 2 ข้อจำกัดที่เหี้ยกว่าคำบรรยาย Mossad เข้าไปปฏิบัติการในอาร์เจนตินาแบบเถื่อน คือไม่มีการขออนุญาต เพราะถ้าขอรัฐบาลอาร์เจนตินาที่ตอนนั้นอุ้มนาซีอยู่ คงให้ Eichmann หนีไปก่อน พวกเขาต้องทำงานภายใต้แรงกดดันมหาศาล ห้ามฆ่า ต้องจับเป็นเท่านั้นเพื่อให้มันไปสารภาพความผิดต่อโลก ห้ามโดนจับ ถ้าโดนจับคือสายลับยิวตายยกลัง และกลายเป็นวิกฤตระหว่างประเทศ ปฏิบัติการหักเหลี่ยม วันลักพาตัว วันที่ 11 มิถุนายน 1960 สายลับ Mossad ซุ่มรออยู่ตรงป้ายรถเมล์ในคืนที่ฝนตกพรำ Eichmann เดินลงจากรถเมล์ช้าๆ ก้าวเข้าสู่กับดัก สายลับคนหนึ่งกระโจนเข้าชาร์จ ลากมันลงคูน้ำ ถ้ามึงขยับมึงตาย Eichmann สั่นเป็นเจ้าเข้า มันรู้ทันทีว่ากรรมตามมาถึงที่ทำงานแล้ว พวกเขาขังมันไว้ในเซฟเฮาส์9วัน 9 วันที่ต้องจ้องหน้าชายที่ฆ่าพี่น้องผม พวกเขาต้องป้อนข้าว ป้อนน้ำให้คนที่เคยพยายามล้างเผ่าพันธุ์ตัวเอง มึงลองคิดดูว่าหัวใจคนจับแม่งต้องแกร่งแค่ไหน ถึงไม่เอามีดปาดคอมันตรงนั้นซะ พวกเขาเอา Eichmann มาฉีดยาให้เบลอ แล้วแต่งตัวให้มันเป็นสจ๊วตสายการบินเอลอัลที่เมาค้าง แซงว่าป่วย พาผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองอาร์เจนตินาด้วยพาสปอร์ตปลอม เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้า วินาทีที่กัปตันประกาศว่า เราออกจากน่านฟ้าอาร์เจนตินาแล้ว ทั้งลำระเบิดเสียงร้องไห้ออกมา เพราะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เหยื่อลากคอเพชฌฆาตมาพิพากษาได้สำเร็จ หลังจาก Mossad หิ้วมันขึ้นเครื่องบินเอลอัลมาถึงอิสราเอลได้สำเร็จ Eichmann ถูกขังอยู่ในคุกที่สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษ เรียกว่าแคมป์อายา ตลอด 24 ชั่วโมง จะมีทหารเฝ้าไม่ห่าง ห้ามใครคุยกับมัน แม้เว้นแต่ตำรวจสอบสวน มึงลองคิดดูสายลับที่เฝ้ามันนะพ่อแม่พี่น้องตายในค่ายกักกันกันทั้งนั้น แต่พวกเขาได้รับคำสั่งเด็ดขาดว่า ห้ามแตะต้องตัวมัน ห้ามด่ามัน ห้ามทำให้มันตาย เด็ดขาด เพราะอิสราเอลต้องการให้มันขึ้นศาลแบบครบถ้วน เพื่อโชว์ให้โลกเห็นว่า ยิวมีอารยธรรมพอที่จะไม่ทำตัวเถื่อนเหมือนที่พวกมันทำ วันที่ 11 เมษายน 1961 การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นที่เยรูซาเล็ม Eichmann นั่งอยู่ในกรงแก้วที่ออกแบบมาเพื่อกันการโดนลอบสังหาร เพราะมีคนจ้องจะยิงกระบาลมันทั้งโลก สิ่งที่คนทั้งโลกช็อกคือออร่าของมันเพื่อน มันไม่มีรังสีอำมหิตเลย มันดูเหมือนสมุดบัญชีที่กำลังโดนสอบเรื่องภาษี มันนั่งจดบันทึก ใส่แว่น ขยับเน็กไทให้ตรงตลอดเวลา นี่แหละที่นักคิดอย่างฮันนาอาเรนเรียกว่า the banality of evil คือความชั่วร้ายที่แสนธรรมดา คือมันอ้างว่า ผมไม่ได้เกลียดยิวนะ ผมแค่เก่งเรื่องจัดการรถไฟ เจ้านายสั่งมา ผมก็ต้องทำให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด เย็ดแม่พ่นคำพูดเหี้ยๆออกมาได้หน้าตาเฉย ศาลเรียกพยานที่เป็นผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันมานับร้อย มาเล่าความโหดร้ายต่อหน้ามัน มีพยานคนหนึ่งชื่อเยฮิลเดนู พอเดินเข้าห้องมา เห็นหน้า Eichmann ในกรงแก้วปุ๊บ แม่งเป็นลมฟุบลงเดินทันที ไม่ใช่เพราะเขากลัวนะเพื่อน แต่เพราะเขาเพิ่งตระหนักว่า ไอ้ปีศาจที่ทำลายชีวิตกูและฆ่าคนนับล้าน แท้จริงแล้วมันคือไอ้กระจอกที่ดูธรรมดาขนาดนี้เลยเหรอ ความจริงนี้แม่งเจ็บปวดกว่าเห็นปีศาจจริง ๆ ซะอีก ศาลตัดสินประหารชีวิต Eichmann โดยการแขวนคอ นี่คือการประหารชีวิตครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล ที่เป็นการลงโทษทางกฎหมายอาญา วันที่ 31 มิถุนายน 1962 ก่อนเที่ยงคืนไม่กี่นาที Eichmann ถูกลากตัวไปที่แท่นประหาร มันปฏิเสธที่จะคลุมผ้าดำ มันจ้องหน้าเพชฌฆาตแล้วพูดประโยคสุดท้ายว่า อีกไม่นานเราคงได้เจอกันอีก นี่คือชะตากรรมของมนุษย์ทุกคน ผมทำตามกฎของสงครามและรับใช้ธงของผม กริก เสียงคานเหล็กเปิดออก ร่างมันร่วงลงมา จบสิ้นภารกิจของสถาปนิกแห่งความตาย แต่จุดที่พีคที่สุดคือหลังจากนั้น ร่างของมันถูกเผาทันที และอิสราเอลทำบางอย่างที่โคตรสัญลักษณ์ พวกเขาเอาเถ้ากระดูกของ Eichmann ขึ้นเรือมอเตอร์ลำเล็กออกไปนอกเขตน่านฟ้าอิสราเอล แล้วเทลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้ศพของมันมาทำให้แผ่นดินอิสราเอลต้องแปดเปื้อน และไม่ต้องการให้หลุมศพของมันเป็นอนุสาวรีย์ให้พวกนีโอนาซีรุ่นหลังมากราบไหว้ มันต้องหายไป เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ เพื่อน สุดท้าย เรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่า ความตายของ Eichmann เพียงคนเดียว มันเทียบไม่ได้เลยกับชีวิตคน 6 ล้านคนที่เสียไป แต่อย่างน้อยที่สุด ในคืนที่เถ้ากระดูกมันจมลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทร คนแก่ที่ยังนอนฝันร้ายเรื่องค่ายกักกัน เด็กกำพร้าที่ไม่มีวันได้เจอหน้าพ่อแม่ และดวงวิญญาณที่ถูกอัดแน่นอยู่ในตู้รถไฟเหล่านั้น พวกเขาสามารถหลับตาลงได้สักที เพราะโลกได้พิสูจน์แล้วว่า ต่อให้มึงจะใหญ่โตแค่ไหน หรือหนีไปไกลสุดขอบฟ้าเพียงใด ความยุติธรรมจะตามมึงเจอ และไม่มีแผ่นดินไหนในโลกนี้ที่จะโอบกอดฆาตกรได้ตลอดไป